เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมบ่าวอีแกกของพญวัฒน์ หลังจากสุ่มฝีมือเฮ็ดใหม่ นี่ เป็นดวงเฮ็ดใหม่ อ่า หมู่บ้านนี่เห็นเทศที่คำๆ แสงเบิดแล้วเห็นหมู่ใหม่หมู่ใหม่อยู่ <laughs> เบิ่งมื้อนี้สิเป็นลักษณะแบบใดมานี่ เพิ่นเฮ็ดใหม่ คนละดวงกับตัวที่โยนโยนไอ้โยนแต่ก่อนๆนั่น ดวงนั้นปล่อยให้เขาไป ปล่อยแล้วเขาไปเฮ็ดขึ้นแล้วก็เลยเฮ็ดใหม่เพิ่นเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่เพิ่งจะติด เพิ่งจะติดแล้ว เมื่อวานนี่ค่ำๆเพิ่นเอาไปเทศ แต่ว่าแสงมันมืดเลยเห็นมุมใหม่มุมใหม่อยู่มันมืดหลายมาถ่ายบ่เห็น ไม้ก็เป็นไม้ ไม้ลำ เป็นไม้ไผ่เลี้ยง มื้อนี้ลมดีลมพอดีมื้อนี้ อ่า
เด็กมากกับสากคือเก่านะลูก
ฮะ
เด็กมากกับสากคือเก่านะ
ว่า
หนุนมาเป็นบาทคือเก่าลูก
อืม อ่ะเดี๋ยวติดตามกันว่ามื้อนี้ครับมื้อวานสิคือกันบ่ <laughs> นี่มาแล้วมาแล้วบาน แจกสูตรพญวัฒน์สูตรใหม่ เบิ่งว่าจะทีรีได้บ่ สูตรใหม่เด้นี่สูตรบ่แม่นสูตรแก้ทาง สูตรตามสูตรคักๆกงกลางอกกลางนี่บ่ต้อง ห่วง แข็งปึก ไม้ไผ่ขนาด เท่าโปรตีนพุ่นน่ะ ติดหยุ่มดากไว้อย่างดีกันกระแทกตก กันหลุด แอวกลางก็มีการ ติดกระดาษปูน อ่ะ
เสริมเลย
ล็อกยืด เอาเจ้าเสริมตัวนี้แม่นบ่
เสริมตัวนี้ก็เสริมข้างล่างก็เสริม
อ๋อเมื่อเช้านี่คือยังบ่บ่ทันเห็นเสริม
บอลท่านได้เสริมมือสองครับมันอ่อน
อืม อ่ะเบิ่งสิเป็นลักษณะแบบใดเสริมแอวใต้แอวเทิง ว่านี่เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่มุมใหม่มุมใหม่ แซวหน้าแซวหลังอยู่แต่ว่าก็ ก็พอได้นะแต่ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้ดามกงไต่กงเทิง เบิ่งมื้อนี้ดามกงแล้วผลงานสิเป็นลักษณะแบบใดอาการจะเปลี่ยนไปหรือไม่ หรือว่าจะยังความมาตรฐานเหมือนเดิม อาจารย์ใหญ่ธวัชชัย บ่าวอีแกก <laughs> แต่ว่าวงเดือนเถาบ่ขึ้นเลยอยู่เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสีไทยตั้งสีโยน โอ้ยสนุก สนุกเขาพอดัง ดีเสียงมากนะ หนึ่งไทยมือหนึ่งมันหันสนุกไปได้ที่หรอ ถือว่า ถือว่าขึ้นได้ แต่ว่าจากเซลหลายโกงวันเนี่ยเพิ่นดามปีกันนะ อ่ะ ถือว่าเซล วันนิ่ง สนูบ่ดัง อ้าวก็ขึ้นไปทีเรียบร้อยสนูก็ดังแล้วบานนี่กระตุกเชือก อืม เซลเล่นล่มเบาๆ ก็ถือว่าขึ้น ก็สิได้มาเฮียนเอาสูตรอยู่นี่ละบาดนี่พอได้กู้หน้ากู้ตา แก้อาการคายหน้าคายตาแหน่มันเป็นจังไดมาคือ หมุนรุ่นจุนรุ่นจุนอยู่แต่ อ่าสิมาเอาสูตรนำเพิ่นนี่ละบาดนี่เดี๋ยวจังรอติดตามกันว่า มันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น <laughs> หรือมันสิไปส่งเก่า <laughs> อ่าถือว่าขึ้นของเพิ่นนะ กำลังไล่เสียกใส่อยู่เพิ่นเฮ็ดใหม่ เฮ็ดแล้วว่านนี่ค่ำๆอ้าวนั่นอีกดวงหนึ่งบาดนี่ ดวงของผู้เพิ่นอยู่ฝากคู่ทั้งนั้นก็กำลัง ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้เพิ่นอยู่ฝากคู่เพิ่นกำลังทำการนั่นอีแก่แค่นั้นขนาดสองเมตรห้าสิบ ส่วนมุมหมายมุมหมายอยู่พุ่นหรือถือว่าปรมาจารย์คือกัน นั่นถือว่าขึ้นนั่นนั่นอยู่ฝากคู่ทั้งพุ่น มองเพิ่นยุ่นหัวคิดหัวขวมแต่ก่อนๆนี่ อ่าสอบถามเพิ่นแล้วว่ามื้อนั้นปีกมันหักว่าซั่นก็เลยไปดามปีกก็เลยเสียศูนย์บักเก่งแก่เก่งหยันเลยว่ะ ตอนนี้ได้สูตรมาแล้ว มาตรฐาน เฮ้ยที่ดีเลย โอ้ยปล่อยสูงเลย โอ้ย ว้าสิได้ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วบาดนี้รอติดตามกันว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ฝีมือพญวัฒน์มาตรฐาน <laughs> นิ่งว่ามันแอดเทวดา บ่ติงเลย มาตรฐาน เอ้ยนี่ยังเงินเบาอีแก่ของประมาจารย์ ดับมือโปร หนึ่งในตองโอต้องมีเพิ่นละ <laughs> เสียกซ้ำกันบอกก็ปล่อยเบาหาง
ตอนนี้บ่ครับ
เออ
ครับมาเดียวกัน
ว่าคือขึ้นสั้นนี่แท้
ซ้ำกันนี่ เอาลองกันนี่
โอ้ขึ้นสั้นใช่ไหม นิ่งเลย โอ้ยว่าตีงเลยขึ้นสั้นครับ เสียกย้อนบ่
บ่ย้อนนี่ครับ ขึ้นสั้นก็เอาหางเลย
อืม ปกติมันจะ อันมันมันอยู่ตรงนี้ปกติเบาหางมันจะมาอยู่ตรงนี้นะนี่นี่เบาหางมันอยู่ตรงนี้ ขึ้นสั้นเลยสั้นทีหลีเลย โอ้นิ่งเลย ของ ของเพิ่น อาจารย์ผู้อยู่ฝากคู่เพิ่นเซินกินลมเล่นอยู่พุ่นนั่น เซินสูสูตรเพิ่นคือเซินกินลมไปเรื่อยๆนะแต่บ่ลงเซินเจิด เซินหน้าเซินหลังเซินเอาลีลาว่ามันแล้วสิหากินไกลหน่อย <laughs> ถือว่าเป็นปรมาจารย์อีกท่านหนึ่ง ในการเฮ็ดบายแจก สิลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ อืม สิบ่ ขึ้นแน่บ่
เราจะสองเมตรสิบ
ฮะ
พื้นที่เราจะสองเมตรสิบ
โอ้มื้ออื่นเทศสองเมตรสิบ อุ้ยรอติดตามกันบาดนี้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดสี่เมตรก็ได้ตัวเสียกสี่มิลก็มี <laughs>